สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับ วันนี้มาดูพี่น้องหามาหารวมจิตรวมใจโดยอ่ายายสมร ชาแนลนะเป็นช่างอ่าตัดผมจิตอาสานะครับ วันนี้ตัดผมให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์หลายท่านหลายคนนะฮะอ่าอดิศรก็มาถ่ายทำด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ดูไทยบ้านนอกก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ยายสมรตัดแล้วก็มีเสือพาไป
ครับผม
แล้วก็มีรู้สึกตัดแล้วเป็นไงไหมครับ
ก็โอ้ มีความรู้สึกที่ดีครับ
รอเท่เลยนะฮะโล่งเย็นสบาย
ครับผมโล่งเย็นสบายปลอดโปร่ง
แล้วก็ฟรีอีกต่างหากว่าครับเนี่ย
ครับ
ลุงจะไปสวนยางตอนบ่าย
อ๋อ
คนที่มาโรงเรียนน้อยมาก FC บอก
อืม
ครับผมก็เขาก็ต้องเอ่อ
นะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้น ๆ นะฮะ เดี๋ยวผมก็ต้องตัดด้วยอีกคนหนึ่งนะฮะ เป็น
สบายพี่ออสเลยไม่ต้องเสีย
อ่า เป็นนายแบบให้กับคุณยายได้ตัดผมอีกคนหนึ่ง
อ่า
ใช่ครับ
นะครับ
แต่แต่เสีย
เครื่องมือก็ของเขานะนี่
อะฮะ
อ่า
เครื่องมือของวีออส
เมื่อวาน เมื่อวานไปร้านเต่างอยก็ปิดหมดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราตัดผมนะ
อ่าโควิดตอนนี้ไปตัดผมที่ไหนก็ลำบากนะพี่น้องนะเพราะว่า
ห้าสิบบาทพี่ออสตัดเท่าไหร่
ปกติก็
อ่าปัญหาเขากลัว
ก็ร้อยอ่ะ
อ่าโรคระบาดนะครับ
ร้อยแสดงว่า
เนาะร้านเขาร้อยแปดสิบบาทก็ต่ำแล้วเนาะ
อ๋ออาจจะอาจจะมีโกนหนวดด้วย
อืม อืม
โกนหนวดด้วย
หรือเปล่าเอออดิศรนี่ไม่ให้เขาโกน จะโกนอีก
โกนหนวดด้วยไอ้อะไรนะหลาย ๆ อย่างโกนหน้าโกนหนวด
อดิศรตัดด้วยไหม
ผมไม่ได้ตัดครับเพิ่งตัดไป
อ๋อเพิ่งตัดไป
ผมเพิ่งตัด อ่าเพิ่งตัดอาทิตย์ก่อน
ตัดผมสั้นๆ สบายดีนะครับ
ครับตัดอยู่บ้านห้าสิบบาท
อืม
เพราะว่าจะไม่โกน
ปกติผมจะไปตัด
จะไม่โกนหนวด
เตางอยทีนี้มัน
อ่า ผมก็เลยราคาก็เลยไม่สูงไง
ไม่ค่อยกล้าไปแล้ว
แต่ถ้าให้เขาโกนหนวดด้วยมันก็ร้อยหัวละร้อย
อืม อืม
เต่างอยปิด เต่างอยปิด
เพราะว่าที่ไหนเขาก็ไม่ค่อยอยากตัดแล้วทุกวันนี้น่ะเขาจะปิดร้านเขาก็กลัว
เออ นอกจากในเมืองสกลสกลมันก็น้อยอะหาร้าน
ครับ
เข้าไปเขาก็ถามเราก่อนอีกนะขนาด
อืม
บอกว่าเอ่อเห็นตัดให้ลุงวันนั้น เราก็เลยมาตัดเขาถึงตัดให้เสือน่ะ
อ๋อ
ไปตัดร้านเดียวกันกับตัดให้ลุง
อาก็บรรยากาศภูเหล็กไฟยามนี้อากาศนะอ่าแดดเปรี้ยงร้อนระอุนะครับพี่น้องอ่าแต่ก็
ร้านอยู่ตรงไหนยาย
วัดป่านั่นไง
อ่าทำให้เห็น
วัดป่า
อ่าวิวทิวทัศน์ธรรมชาติของภูเหล็กไฟสวยงามนะพี่น้องนะครับ
นะครับ อ่า FC จากต่างประเทศนะ
อ๋อยัง
ร้านรกๆหน่อย
สวัสดี ครับพันลืมแจก
ยัง
ค่ะ
สกินยางนะฮะ
ยัง
เดี๋ยวตามให้นะฮะ
อ่าสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ
แม่แม่ทรงเดียวกันกับลุงพลอยู่วะ
สวัสดีครับ